สวัสดีครับผม พวกผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง คือเก้าพี่น้องพาพี่พาน้องมายามรอบพี่น้อง เมื่อคืนนี้ ฝนตกลิ้นอยู่พี่น้อง ปลาขึ้นสิเขารอบอยู่ดอกพี่น้อง เป็นยังไงเฮาไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ครับผมไปพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจ้มาสายนะจังไดพี่น้อง แดดออก อย่างแห้งเลยพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้ ฝนตกลิ้นอยู่เบิดคืนนะพี่น้อง เฮามาลุ้นกันเลยพี่น้องว่า สิหมานบ่หมานมื้อนี้ กับรอบหลังแรกพี่น้อง เอาเบิ่งกันพี่น้องมาลุ้นกันเลยพี่น้องหมานบ่หมานมื้อนี้เฮาเอา มาลุ้นกันเลยพี่น้องเลย เอา เอาเอียนพี่น้อง ถือเอียนไงพี่น้อง เอามันเหรอเฮาพี่น้องมื้อนี้ ได้เอียนไงพี่น้อง เอา ขอใส่ถุงมือเป็นพี่น้อง นี่พี่น้อง เอียนไงพี่น้อง เอามันมันพี่น้องมัน นี่ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ เอา มาจุดใส่ขึ้นไปที่เขาก่อนพี่น้อง ไปกันต่อเลยพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นหลังที่สองกันเลยพี่น้อง ว่าเป็นยังไงหลังที่สองเฮา มีกระปูหน่อยอีกสองตัวพี่น้องเอ้ยหลังนี่ เอา บ่มีมีแค่ปูหน่อยสองตัวนี่ครับ มาโจกใส่ไว้ขึ้นไว้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มือหนายังไม่มึงไหม โอ้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ได้เอียนตัวหนึงพี่น้องพอได้ปิ้งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้พี่น้องได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจ้เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปสำเนียงแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม